สาวมดณปภัชนะคะ ที่ออกมาประกาศว่าลาออกจากการเป็นแอร์โฮสเตสของสายการบินชื่อดังแล้วค่ะ เจ้าตัวก็ยอมรับเลยนะคะว่าใจหายอยู่เหมือนกัน แต่ว่าพร้อมกลับมาลุยงานในวงการบันเทิงต่อแล้วค่ะ ทำเอาหลายคนตกใจกันเลยทีเดียวนะคะ เมื่อมดณปภัชโพสต์ภาพบัตรประจำตัวพนักงานสายการบินแห่งหนึ่ง พร้อมแคปชั่นว่า It's time to say goodbye ลาออกจากการเป็นแอร์โฮสเตสค่ะ ล่าสุดมดก็เปิดใจถึงเรื่องนี้ผ่านทางช่อง YouTube ของตัวเองนะคะ บอกว่าการลาออกครั้งนี้ใช้เวลาคิดนาน แล้วก็ตัดสินใจยากมากเลยค่ะ ส่วนสาเหตุที่ตัดสินใจลาออกเนี่ย เพราะว่าช่วงหลังตัวเองเริ่มมาทำช่อง YouTube นะคะ แล้วก็มีงานในวงการติดต่อเข้ามามากขึ้น แล้วไม่ใช่งานคนเดียว แต่ว่าเป็นงานคู่กับดูโออย่างโฟสกลรัตน์ด้วย ส่วนที่หลายคนมองว่าตัดสินใจลาออกเพราะว่ามีปัญหากับสายการบินหรือเปล่า มดยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหากัน แล้วก็ไม่ได้โดนไล่ออกด้วยนะคะ แต่ว่าตนสมัครใจที่จะลาออกเอง และในอนาคตก็จะกลับมาทำงานในวงการบันเทิงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ